เออแม่มันสวยนี่เนาะ
เออ
โอ้พ่อมันก็หล่อเนาะ
พ่อมันก็รอ ทานนี่ใช่ไหมคะ
โอ้ กินนี่ค่ะที่รัก
เนี่ยพี่เบียร์จะติดใจ
อะไร ใส่แล้วมันเป็นไง
แต่แล้วมันก็ออกเปรี้ยวหวาน
ลองดิลองดิ
ต้องลองอ่ะมันจะออกบ้านนาบ้านนาหน่อย
บ้านนาบ้านนานิดนึงใช่ไหม
สีส้มตำมันก็จะสวยๆแหล่ๆอร่อยนะพี่เบียร์ถ้าไม่ใส่มะนาวใส่ตัวเนี้ย
โอ้เอา จริงๆเราก็อยากกินแบบที่ตัวเองทำอ่ะ
นี่แหละ
ดั้งเดิมอ่ะ
แบบบ้านนาบ้านนาเลยอ่ะ
อ่ะแล้วลูกอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใส่น้ำตาลใช่ไหม
ไม่ใส่น้ำตาล
ลูกอยู่บ้านวันปิดเทอมก็เลยมาเที่ยว
อ๋อ
อยู่กาฬสินธุ์
น้องเอาน้ำโค้กเอาน้ำโค้กลูก น้องผู้ชายเอาน้ำโค้กลูกตักน้ำโค้กเดี๋ยวนี้
ทำโคงแล้วลูกเอาเป็นขวดเด้อขวดใหญ่น่ะเอาให้ป้าเบียร์เลย
มีแต่เป๊ปซี่
เอาไปแม่เบียร์ป้าเบียร์เนาะต้องบอก
ว้ายอย่าเรียกป้าเบียร์นะ
แกมีแต่เป๊ปซี่นะ
แป๊บซี่ก็ได้แป๊บซี่ก็ได้ลูก
จ้า
วิเด็กบ้าอะไรมันหล่ออย่างนี้วะ
เอาขวดใหญ่เลยลูกกินไม่รู้อ่ะกินไม่หมดเดี๋ยวเอาไว้กับแม่
โอ้ หล่อเกินไปนะจริงๆหล่อเกินไป
หล่อดิแต่ก็ไม่ยอมมาอยู่กับแม่
เอออยู่กับพ่อเหรอ
อยู่กับยาย
อ๋ออยู่กับยายที่ไหนอะที่อีสานเหรอ
ที่อีสานนะพี่เบียร์
ตายแล้ว ตายโหงแล้วลูกทำไมน้องหล่ออย่างเงี้ยล่ะลูก
ไม่ยอมมาอยู่กับแม่เลย สาวเขาล่ะ
ให้มันขวดเลยเจ้
หายใจออกปะ มีเสียงสูงว่าน้ำไปอีกเบียร์
ต้องจับกัน
ดูสิอุ้ยตายเอาขวดเล็กก็พอลูก
มันมีแต่ขวดใหญ่
มันมีแต่ขวดใหญ่
ขวดใหญ่เลยเหรอ
เออเอาไปเถอะ
เออช่างแม่งเถอะกินเถอะ
กินไม่หมดก็เอาไปให้มัน
เราดูดิ เด็กบ้าอะไรไม่รู้ว่า ไอ้ยา ป้าใจไม่ดีเลยลูก
ไม่กินเลยใช่ไหม
ป้าปงแล้วลูกป้าปงแล้ว ป้าขอแดกอย่างเดียวชีวิตเนี้ยป้าขอแดกแดกแดก
ขนาดพ่อก็แค่นี้แหละลูกจะขนาด
เออชีวิตนี้อยากเที่ยวธรรมชาติอยากเที่ยวน้ำตกอยากกระโดดคลอง <laughs>
เนาะ
เรื่องผู้ชายผ่านมาเยอะแล้วพอแล้วขอเรื่องธรรมชาติมั่ง
ได้บรรยากาศแบบนั้นอ่ะ
จริงๆ ผักแก้มมีอะไรบ้างนี้
มีหลายผักอยู่ผักกระเฉดน้ำ
เอาผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งกับกะหล่ำปีพอ ขอดูหน้าน้องหน่อยน้องชื่ออะไรนะลูก
ชื่อน้องเติ้ลครับ
พอมีลูกผู้ชายจะชอบกันจริงๆ
นะ เอาเติ้ลว่าไปเติมแล้ว
เอามาเสิร์ฟด้วยชื่ออะไรนะ
น้องเติ้ล
น้องเติ้ลอันนี้น้องแตด
มาอยากมา เอาไปเสิร์ฟแล้ว มาแล้วไอติมจากเจ้า
อุ้ยดีแม่มึง สวัสดีค่ะกระโปรงสวยค่ะหนูไม่สามารถกินอะไรที่มันเยอะกว่านี้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> กระโปรงนี้เหมือนบังคับให้หนูจะต้องกินได้แค่นี้ค่ะ <laughs> หนูไม่สามารถกินอะไรที่มันมากกว่านี้ได้แล้วตัวเล็กมากพอตื่นมาแล้วตัวเล็ก เราจะไม่ให้คุณค่ากับคนที่เข้ามาวุ่นวายกับชีวิตเรามากนะคะ ตายแล้วอันนี้ชื่อน้องอะไรนะลูก
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อน้องเติ้ลอายุเท่าไหร่นะลูก
อายุ14ครับ
อายุฮะ
14ครับ
14ทำไมตัวมันสูงจังอะลูก น้องตัวสูงจังเลยอะลูก ได้แค่นั้นแหละ บ้าบอได้แค่นี้ละ อีกกินแล้วพอ อันนี้บอกเลยนะกินแบบว่า เมื่อกินแล้วว่ากูหุ่นเท่านี้ไม่ได้มีการเติมแต่อย่างใดนะ มันหุ่นแบบนี้เอง นอนปกติแล้วนอนดึกมาก มันไม่อ้วนเองมั้ง ข้าวเหนียว10 บาทที่รัก
ล่างๆ ล่างๆล่าง
กินเยอะเดี๋ยวมันจุกเดี๋ยวมันแน่น เดี๋ยวเราไปกินที่ร้านต่อได้ยำโคง วันนี้จะไปอุดหนุนยำกุ้งสุกนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
แล้วเอาไม้ไปเสียแขกก็มาคุยกับลูกสาวมา
เป็นที่แต่งตัวสวยเลิกงานมีเที่ยวไม่ ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
นางสูงนอนจริงมาจริงเนี่ย
หวีหกตกไปแล้ว
พี่เบียร์ฝั่งนั้นฝุ่นเยอะไหม
อะไรนะลูก
ฝั่งนั้นฝุ่นเยอะไหม
ฝั่งนั้นฝุ่นเยอะไหมนะคะไม่นะตัวเอง ฝุ่นไม่เยอะนะ
แบบไม่สนะสนายเลยอ่ะ ดูดิมันปิวเข้ามา
ลมมันพัดนะเนาะหน้าหนาวนะเนาะเธอ หน้าหนาวนะบีมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็ลมมันแรงเนาะสู
ปวดยังไงก็ไม่ไหวอ่ะ
อย่าเพิ่งลบไลน์นะแม่ไม่เราจะคุยกันแค่ในนี้ไงแล้วพี่เบียร์ไม่มานั่งคุยย้อนหลังนะบอกเลยเพราะเราไม่ได้ขายของหมดยัง
หมดแล้ว
เธอใส่กะปิด้วย
ไม่ได้ใส่
แต่มันกินเหมือนกะปิแต่ว่าอัน
เขาเรียกว่าหัวปลาร้า
แต่ว่าอันที่ว่าอันว่าอัน
อันมันดื้อ อันนั้นเด้อ
กูกลายเป็นอีสานไปแล้วอันว่ะ
อันไหน
คือไอ้รอบนี้มันไม่เจ้มจนเหมือนอันนั้นน่ะ
มันไม่เข้มข้นเหรอ
เอออันนั้นเลิศมากเหมือนใส่กะปิปลาร้าอร่อยชิบหายเลย
ไม่ ใส่กะปินะ
โอ้ลูกค้าชอบมึง
รอ ไม่ขายให้แล้วมั้ง
เอา
หมดจริงๆพี่เบียร์เหลือแค่เนี้ยไม่เหลือเลยแหละไม่เหลือเลยแหละ
ปลาร้าร้านเธออีดอกน้ำลายแตก
ปูนาบ้านนะเนี่ยแม่เอามาจากอีสาน เป็นยังไงได้กลิ่นมะกอกแล้วมันโอเคปะ
มันได้มากเธอเอ้ย
กลมกล่อมอ่ะเหมือนแนวอีสาน
เนาะ รสอะ
ถ้าไม่ใส่มะนาวจะใส่เป็นไอเนี่ยมันจะอร่อย
อารมณ์ใช่ไหมความใฝ่ฝันบางทีก็อยากแบบ มีเพื่อนอยู่อีสานแล้วแบบอยากไปนั่ง <laughs> กินส้มตำแบบ
ใครแต่บ้านหนูก็ขายส้มตำเอ้อบ้านติดทุ่งนาด้วย
ใต้ต้นไม นั่งใต้ต้นไม้ โอ้รสเนาะน้ำลายไหลเนาะ
บ้านติดทุ่งนาด้วยพี่เบียร์
เนาะ
แล้วเวลาเกี่ยวข้าว
มันคงจะต้องเลิศนะ
แล้วเวลาเกี่ยวข้าวอ่ะ
น้ำลายแตก
รถเกี่ยวข้าววิ่งเนาะ ไปดูรถเกี่ยวข้าวเขา มีความสุขมากอยู่บ้านเราอะ
ต้อง
อยู่ไหนก็ไม่สู้อยู่บ้านเรา
ในชีวิตผ่านมาทุกรูปแบบแล้วอะอยากเจอรูปแบบแบบว่าไปตามบ้านนอกบ้านนอก
อืม
บ้านเราก็บ้านนอกแต่บ้านเราไม่มีแบบเป็นนาข้าวอะไรอย่างนั้นนะ
เออเออเออ
นาข้าวไปจับ
ใช่ไหมเขาปลูกสับปะรดกันเนาะแถวนั้นเนาะ
อึ่งจับนี่ ใช่ประจวบมีสับปะรดมีจับ
มะพร้าวสับปะรดเออ
ประมงเออ
ก่อนชีวิต
อีเจกินอะไรไม่อร่อยบ้าง <laughs> อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ชีวิตนะโชคโชนแต่ก่อนหนูก็ไปอยู่ภาคใต้มานะ
ภาคใต้เบก็อยู่มาแต่ภาคใต้มันก็คนละ feel เป็นแบบนี้
ไปอยู่ภาคใต้แต่ไม่ประทับใจเท่าภาคเหนือหรอก
ภาคเหนือไม่เอาภาคเหนือไม่เอา
ใช่ไหม
ไม่เอาภาคไม่เอาภาคเหนือเบียหนาวเบียไม่ชอบเลย
เนาะ แสดงว่าขี้เกียจเป็นคนขี้เกียจอาบน้ำแน่
ที่สุด
ๆน่าจะอยู่กับไอ้เติ้ลได้เติ้ลปีนี้มันอาบน้ำกี่รอบแล้ว
<laughs> ว้าย
<laughs> ต้องบอกว่ากี่รอบ
ถ้าอากาศหนาวๆนะ
อืมบ้านนอกเราหนาวอีสาน
รอไปก่อนค่ะ เคยไปเที่ยวแก่งกระจานเนี่ยมัน แก่งกระจานก็อยู่เพชรบุรีใช่ไหม
ใช่
มันเป็นหมอกแบบหนาๆแล้วหนาว <laughs> กูไม่อาบน้ำกูอยู่ในนั้นแล้วกูนั่ง
แต่สวยนะใช่ไหม บรรยากาศมันสวย
นั่งแงกเลย
บรรยากาศมันสวยติดแต่หนาว
น้ำลายแตกตัก
งานอันนี้จะเริ่มแล้วพี่เบียร์เอ้ย
อะไรอะ
งานกาชาดหรือว่างานอะไรที่ว่างานเปิดตลาดนัดใหม่วันนี้หรือเปล่า
งานเปิดตลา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 ดว่ะ
เอออยู่ตรงไหน
นี่กูนับวันนี่สำเนียงกูเริ่มไป
น่าเบื่อเนาะงานเยอะๆเนาะ
ไม่มันมีงานเปิดตลาดอะไรหรอ
ตลาดใหม่เนี่ยตลาดใหม่คอนเสิร์ตจะมาลงเนี่ยอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
อ้าวตลาดมีตลาดใหม่เหรอโอ้รถเนาะ
หยุด
ขายของในตลาดอะไรพวกเนี้ยรถ
ค่ะ ใช่ใช่อยู่ข้างเอกสโตร์อะอยู่หน้าลานอ่ะประดา
เขาขายเมื่อไหร่อ่ะ
ฮะ
เปิดขายเมื่อไหร่
วันที่18หรือเปล่า
ตลาดใหม่เหรอเป็นตลาดนัดเหรอ
ใช่ มันจะเปิดเป็นตลาดนัดหรือว่าจะเปิดเป็นคอนเสิร์ตหนูก็ไม่รู้แต่ว่าหลายวันอยู่นะ
น่าจะเป็นตลาดนัดมั้ง
ตั้งแต่18ถึง22เลยนะมีดารามาทุกคนอ่ะ
ตลาด ไอ้ตรงข้ามกับสตางค์ปะหรือเปล่าวะ
ไม่ไม่นู่นโค้งออกไปจะไปเครือนู่น เนี่ยสุดแยกนี่ใช่ป่ะสุดแยกเนี้ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเออมันก็จะอยู่ซ้ายมือ
อ่ะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายอยู่ฝั่งซ้าย
ใช่อยู่ซ้ายมือ
ฝั่งซ้ายมือ
เยอะด้วยแหละหลายวันด้วยโอ้ยน่าเบื่อ
ส้มตำเลิศ
ตลาดนัดก็เยอะ
แปดก็วันนี้
ฮะ
ก็วันนี้
เริ่มวันเนี้ย18วันนี้ใช่ป่ะปะนะ18ถึง22แม่เข้าแถว มาหมดก็ดารงดารา
ชอบมากเลยส้มตำมันแบบรสชาติแบบบ้านนอกบ้านนอกอย่างเงี้ยเนาะ
นี่แหละว่านอกเลย
เนาะแล้วกินแบบใส่กะละมังเนาะ
เออต้องใส่ถาดนะ
เนาะ
ขนมจีนเลย
โอ้โห จำได้ตอนทำงานคาราโอเกะอยู่ใต้นะ อยู่ใต้อะแต่คนอีสานไปทำงานเยอะ
คนอีสานเยอะนะ ใช่
แล้วกลางวันนะเขาก็พาเราไปหาผักหาหญ้า
อืม
ต้นคูนอะ ต้นคูนเห็นไหมต้นออดิบอะ
เออเออ
ออดิบอะโลดอื้อหืออร่อย
ต้นคูน
ทูนเออเรียกทูน
เออ
ทูนคูนเลย
มันอร่อยนะมากินกับส้มตำน่ะ
อืม
คูนลำใหญ่
แล้ว
ๆนี่แหละมากอกมันก็จะเป็นลูกอย่างนี้แหละ
ใช่ไหม
นี่แหละกอกอีสานไม่ใช่กอกน้ำนะ จะไม่เหมือนกอกน้ำ
วิอร่อยว่ะ
ไปใส่เป็นต้มปลาอย่างเงี้ยพี่เบียร์เวลาไปทุ่งนาเราไม่มีมะขามมะนาวอย่างเงี้ยเขาก็เก็บอันนี้แหละตามทุ่งนาใส่ต้มปลา
เหรอ อืม แต่ถ้าเป็นคนใต้เวลากินเขากินมะอึกบักอึก
เออมาอึกอึก
มะอึกมันก็จะแทนมะนาวได้อร่อย
หนูกินไม่เป็น ใช่ป่ะ
มะอึกเลิศ
หนูว่ามันขนเยอะอ่ะ
อุ้ย แล้วเอาขนออกให้หมด การกินมะอึกจะเอาขนออกให้หมดนะ
อ่า หนูก็ไม่เคยกินหรอกหนูเห็นแต่เขากินกัน อ่า ไอ้หลงผู้ใดเอาคิวออกให้อีลา
อร่อย
มา คิวหายไปใส่ลูก อืม ได้คิวหัน มาพูดได้เอาพูดสิมาพูดได้เออมาพูดได้
มีคนจัดร้าน
เอามาบอกเลขก็มาบอกเลขมาบอกเลขแล้วนะ มาบอกเลข
หืม
เอ้า
อีนางตัวนี้หรือเปล่าวะที่ไปร้านใช่
อีนางหลง นางรู้ความจะตาย
ขอเหรอ
แล้วนางไปกวดลูกค้าใช่ปะ
อืม นางขึ้นไปสะกิดลูกค้า
เออ
ไปนู่นด้วยเหรอ
ให้หาไปค่ะ
ไปหลายที่นะนางเนี่ย
พอที่เหรอ
นางชอบสะกิดลูก นางชอบสะกิดลูกค้า
นั่งเฝ้าแล้วก็จะสะกิด
ใช่นางน่ารัก แล้วไม่ให้นางนางก็จะบ่นนะ
เออ
นางเอออ่ะเอออ่ะถึงมาไม่รู้
เออ
นางเป็นหมาที่รู้เรื่อง
น่ารักนะเวลาคุยด้วยนี่ก็จะคุยกับเรานะ เมื่อเช้าน่ะนั่งแต่งหน้าอยู่
พี่ขวัญมาแล้ว
ต้นครับ ต้นเอาน้ำใส่กูมาหัวน้ำต้นไม้หน้าบ้านไหมลูก เร็วๆมันพอถึงน้ำลายมือแล้วนี่ไว้ เอาตังค์ให้คอให้ไปเอาปิ้งไก่ไปลูกไป
นี่ขนาดกูบอกเอาเผ็ดกลาง
เผ็ดกลางเนี่ย
กลางแดด ไปพี่กบจม ตายโหงแล้ว
อ๋อไปไกลแล้ว
เมื่อวานหนูกินรสชาตินี้แหละสองโคกพี่เบียร์อร่อยมาก ปูไม่เค็มด้วยนะพี่เบียร์กัดดู
ร้านอยู่กับตรงข้ามเซเว่นอะไรวะ
ร้านอะไรวะ
เซเว่นอะไรร้านตัวเองอะ
อ๋อสารพัดตำยำแซ่บค่ะ
อืม
อยู่ติดกับร้านพี่เบียร์นั่นแหละ
อร่อยชิบหาย
นี่คนละยำหรือเปล่าคะคนละยำอยู่โน่นจ้า
<laughs>
บางคนก็มาถามหาคนละยำ
อืม
เออคนละยำอยู่ฝั่งโน้นจ้า ไม่รู้
โอ๊ย
หัวเติ้ลหัวละลูก
ปาด คืออร่อย พี่ขวัญมาดิ
ใส่มะเขือเทศเยอะๆ น้ำตาแตกว่ะ
โอ้ยเอา อะไรมาแก้มเผ็ดได้บ้าง
แคบหมูแคบปลาดุกเอาอะไร
หนังปลา
หนังปลาอร่อยนะ
หนังปลาหนังโปกอะไรก็ได้มันอะ
เออ หนังปลาหนังโปก กินกันเป็นเสียบ น้ำลายออกน้ำ
ไป
พี่เบียร์ถ้านับเม็ดก็ประมาณ12 เม็ดนะ เที่ยง
บีมันจะฆ่ากู บีมึงจะฆ่ากูใช่ไหม
อ่ะ แต่ว่าพริกมันเผ็ดจริงๆค่ะ พริกเผ็ดมาก
พี่เผ็ดบ้านตัวเอง
เออ แล้วมันตำแล้วยิ่งตำแล้วมันนวลไง ตายตายพี่เบียร์ ปกติก็กินเผ็ดไม่เห็นสะทกสะท้าน
ต้อง
เออ อากาศมันเย็นหรือเปล่าวะเนาะมันไม่ร้อนเนาะ
น้ำพริกมันแห้ง
เออแล้วพริกมันแห้งแล้วมันตำแบบ
โอ๊ย <laughs> น้ำตาดิ
แบบแนวมาเนี่ย
นี่ขนาดวันนี้กูบอกเอาเผ็ดกลางนะบีนะ บีมึงเกลียดกูเหรอ
กลางจริงกลางจริงเผ็ดกลางจริงพี่เบียร์ก็บอกว่าธรรมดา
ตายตายโว้งแล้ว
ใจนะ
แต่งตัวดีให้8 คะแนนแม่ สะอ่อนเนอะ
พี่เบียร์ปีใหม่ปิดร้านทำไม
กัดสร้อยต่างหู แล้วก็ไปยืนเสาไฟฟ้าเลิกลักเลิกลัก
ขายกระสอบด้วยใช่ป่ะ
โอ้ย
ปีใหม่ปิดร้านวันไหน
ไม่รู้เหมือนกันปีใหม่น่าจะปิด
น้องปิด25
ใช่ไหม
ปิด26อ่ะ
เอวสูงใส่แล้วหุ่นสับใช่คุณแม่เบียร์พยายามกินให้มันแบบว่าเบาๆพี่เพชร เจ๊อย่าทำไปแก้วหิว ไฮ
ตั้งใจกินตั้งใจกินแล้วมันจะไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดบ้าเลย
นี่12เม็ดจริงๆอ่ะ ที่เจ็ดเน้นเบาไหม เข้าใจหลายแล้วนะเจ๊ แก้วหน้าแม่ละแก ฮะ
โอ้ย
กลับมา
เอมี่เธอจะไปทำแตก วันนี้ผอมมากใช่ไหมดูผอมใช่ไหมทุกคน ตูดแน่นมาก ไม่ แม่ใช่ไหมว่ามาอยู่ที่สาบานต่อหน้าพระพุทธธรรมพระสงฆ์ หนูไม่เล่นแอปหาควยนะ หนูลบออกไปตั้งนานแล้ว เพราะหนู ขี้เกียจมานั่งประดิษฐ์ตัวเองอะ ขี้เกียจมานั่งประดิษฐ์ตัวเอง แล้วก็
เอาอย่าเอา
หนูเหมือนเป็นกระเทยตายด้านหรือเปล่าก็ไม่รู้ เมาได้เที่ยวได้คุยได้แซวได้แต่ไม่มี feel โดนเย็ดนะเอาจริงๆพูดเลย มาแหลมฉบังเอาจริงๆเลยนะสาบานให้ตายโหง มีอะไรกับผู้ชายคนเดียว ไม่ทันได้มีด้วย เชิญผู้ชายกลับบ้านก่อน <laughs> ให้ตังค์ผู้ชายแล้วกลับบ้านเลย ไม่มี feel สาบานให้ลูกออกไปเลย กลายเป็นกระเทยแบบว่าเสื่อมสมรรถภาพทางเพศดอก
แต่
ใครเข้ามามีปัญหาป่วนบล็อกหมดนะ
ไปอย่างว่า
กรรมกูเล่นทุกแอปแสดงว่าแม่ล้าน
เนี่ย
หนูไม่เล่นเลย
ลงตัว
หนูมีแค่ Facebook
น้อยนะเบียดกินแล้วเนี่ย
TikTok YouTube แล้วก็ Netflix แค่นั้นแหละ ไม่ได้บอก คือมันหมด <laughs> ตายด้านหมดเลยดิ ส้มตำที่ไหนร้านติดกับร้านเจ๊ไง ข้างร้านเจ๊เบล
ไม่ได้ตายซื่อๆต้นเลยไม่ได้เดี๋ยวต้นพาไปหาหมอ
บีทำไมวันนี้มันเผ็ดจังวะอีฮา
แต่พริกเผ็ดจริงนะไม่ได้ตำเผ็ดขนาดนั้นนะพี่เบียร์
จะเปลี่ยนไหมไม่ใช่แบบไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน งงกับตัวเองเหมือนกัน ดุ้งไหมที่สุดเบลกูให้10เต็มไม่ต้องหักสิ่งใดเลยอีดอก แต่วันนี้กูด่าเพราะว่ามันเผ็ดเกิน
ด่าที่เห็นหน้าด้วยนะพี่เบียร์
อ้าว
อย่าลืมว่าเวลาด่าที่ดูหน้าหนูดูหน้าอยู่นั่นน่ะ
กูด่าแม่ค้าเลยเผ็ดอร่อยก็อร่อย ดุ้งหลี่มาก เวรกรรมมีจริงนะเบียร์ทุกวันนี้เลยไม่มีใครคบคนคบเยอะแยะค่ะ โปรดไปใช้ เฟซอื่นค่ะเฟซหน้าพรไม่ได้มีอิทธิพลกับชีวิตเบียร์ค่ะ คนคบเยอะแยะ เวลาเที่ยวก็เห็นอยู่ว่าคนคบเยอะแยะคนคุยเยอะแยะ แต่เลือกที่ชอบจะอยู่ห้องคนเดียว เป็นกระเทยอินดี้ ไม่ว่าคุณจะสร้างเฟซอวตารเป็นรูปหน้าใครไม่ได้มีอิทธิพลต่อนะต่อตัวเบียร์ จำไว้เลยในสมอง รู้ไปครับไป เผ็ดกลางนะคะพี่เบียร์คนสวยกลางแดดมากนะ <laughs> ต่อให้คุณเอาเฟซอวตารเป็นหมื่นหน้าแสนหน้ามา ไม่มีอิทธิพลต่อตัวเบียร์ค่ะ ต้องมาจาก แขนเป็นลายตีปีกเป็ด ไปด้วย ช่วยด้วย
ตายแล้วแล้วป่ะเนี่ย
บาสทีนี่
เต้น ถ้าเจ๊เบียร์ไปหาหมอลูก
แก้วพี่ถึงใจจังครับ ตาแดงเลย ครบเรื่องเยอะเรื่องครบเยอะคนเยอะความใช่ คุยได้ทุกคนแหละเวลาไปออกไปกินร้านเหล้าเห็นไหมคนเข้ามาชนแก้วเต็มไปหมดอีดอก แบบนั้นคือกลับมาแล้วก็อยู่ในโลกของเราพอแล้ว ไม่มีใครอยู่กับเราไปถึงจนวันตายหรอก ทำไม ไปประจานคนที่เขามารีวิวเรื่องมะนาวขวดล่ะกล้าโพสต์แล้วลบทำไมอ๋อน้องเขาออกมาขอโทษแล้วจ้าไปอยู่ในดงหมามุ้ยไหนมา คนเรานะคะทุกคนในเนี้ยเขารู้หมดมีแต่ว่าอวตารโง่ๆนี่แหละ
เบียร์ เบียร์
นี่เนี่ยเปิดทีใส่ด้วยฮะ
ตามกัดจัง
ฮะ
ตามกัดจัง
ตามอะไรวะ
ทำไมตามกัดจัง
ตามไหม
ตามกัด
ตาม
กัด
อะไรกัดนะ
เจ๊น้ำอ่อนละ
ตาม
น้ำอ่อนหรือเปล่า
นภร
ตามกัดจัง
อ๋อมันตามกัดอย่างนี้แหละ เคยมีใครมาตบเปียตัวจริงๆป่ะล่ะ
มีนี่แหละมารอดู
<laughs> มันด่าไปมันนั้นแหละมันไม่กล้าเปิดเผยตัวจริงหรอก พอตัวจริงอย่างเงี้ยพอตัวจริงเจออย่างเงี้ย FC เจนะคะ รักเจค่ะ ทุกคน พอรับหลังก็กัดหีกูดีดี พอตอนหน้าก็รักเจนะคะหนูอยู่ข้างเจนะคะหนูรักเจค่ะหนูเชียร์เจค่ะหนูอยู่ทีมเจค่ะพอรับหลังปุ๊บกระโดดงับหีกูเลย พอต่อหน้าก็ยิ้มแม่รักแม่ ใส่ชุดนี้ดูดิมันขอบพระคุณมากเลยค่ะเลิศ เด็กในถ้ำหลวงเอาออกมาได้ยังเนี่ยติดอยู่นี่นะ
ขนาดเห็นแล้วกินยังน้ำลายไหลเลยไหม
ชอบตรงนี้มากอุ้ยต่อหน้ารักเจนะรักเจหนูรักเจหนู FC เจหนูเชียร์เจมาตลอดเลยนะหนูดูเจทุกคลิปเลยพอรับหลังปุ๊บกระโดดงับหีกูดังแควกเลย
เบาได้เบาเบาได้เบา
<laughs>
เบาได้เบา
เท่าไหร่วันนี้มีอยู่100 เดียว ไปโอ้ ตอนนี้อยู่ไหนอ๋อพี่หนุ่มสวัสดี
เฮ้ยกูมาเสียงหัวแล้ว
บีเธอตำได้โหดมากเลยอะ
นี่มันไม่เผ็ดนะ
เหมือนให้กูแดกในทะเลทรายเลย ไปละไปร้านต่อ ไปดูดิพวกเด็กๆจัดร้านยัง พวกน้องเขาจัดร้านยัง ทีมเจ๊นะคะเห็นไหมล่ะ อีดอกกูเผลอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเป็นทีมกูแล้ว เห็นไหม แป๊บเดียว <laughs> แป๊บเดียวทีมกูได้อีดอก <coughs> แปลรูปนพงนพรมาใส่อีกเว้นกรรมแต่ว่าโอ้ย แป๊บเดียวอยู่ทีมกูเลย อ่ะด่าเสร็จแล้ว รักเจ๊อยู่ข้างเจ๊รับหลังก็การหีเจ๊ชอบ ตำโหดมันก็บีเท่าไหร่ลูกบี
ค่ะ
เท่าไหร่ บีเท่าไหร่ครับ
ส้มตำ40ข้าวเหนียว10 บาท
อ่ะ
10เป็น90จ้า
ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่
น้ำไม่เอากลับใช่ปะ
เอาครับ เท่าไหร่วะบี
อันนี้40
อ้าว
อันนี้10เป็น50อันนี้40 100พอดี
ร้อยพอดี
ครับผม
วิ ที่รักอุ้ยแม่มึง
อ้าว
ว่ากูมีอยู่100เดียวแหละ
น้ำไม่เอากลับ
จะบอกว่า เอาส้มเอาไปใส่เส้นมะละกอ20 บาท
เอาแบบเดิม
แยกมะละกอมาแยกมะละกอเอาเนี่ยน้ำนี่เก็บไว้เอาผักนี่ไปด้วยฉันจะไปกินที่ร้านต่อตอนมืด
กูลัง เอาไปใส่ตู้เย็น
ๆอร่อยดีดอกกูไม่ทิ้งหรอก
ตำเลยไหมตำเลยไหม
ไม่ตามไม่ตามไม่ตามเดี๋ยวเซ็งแยกไว้ที่เบจะเอาไว้ตามกินกลางคืน เสียดาย
โอ้น้ำมันเหลือเยอะอะ
เออ
ได้ย่าน
เผ็ดอร่อยด้วย ที่คุณด่าเราอ่ะคุณเคยคุยตัวจริงกับเราหรือยังตัวจริงกับเบียร์ไม่ได้มีพิษมีขอโทษ ตัวจริงเบียร์ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครนะเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้จักกันที่นี่ใช่ไหมบี เซ็ง เพิ่งมารู้จักพี่เบียร์ตัวจริงๆที่นี่ใช่ไหม แล้วพี่เบียร์มีพิษมีภัยไหมเนี่ยเออกูก็บ้าๆบอๆไปนี่แหละ
หรือว่าไม่กล้ามีกับหนูหรือเปล่า
<laughs> อีเจ๊มีความห่อกลับบ้านด้วย ตาจะไปร้านใช่ไหม น้ำแข็งบดสี่ บดสี่หลอดสองบดสี่หลอดสองหลอดใหญ่หนึ่งแค่นั้นเลย
บทสี่หลอดสองหลอดใหญ่หนึ่งเข้าใจปะ บทสี่หลอดสองหลอดใหญ่หนึ่งเข้าใจ
เจ๊ใครเปิดไลฟ์เสียงดัง นางดูไลฟ์สดพี่เบียร์อยู่ นางดูไลฟ์สดพี่เบียร์อยู่ลูก อุ้ยอีดอกในไลฟ์สดกูสวยจัง <laughs> อุ้ยอุ้ยไอโฟนทำไงอ๋อ อ๋อ เราดูสวยนะสู อ๋อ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 อืม อ๋อดูในไลฟ์สดสวยนะว่าบาป เชื่อบ้าบ้าบอ
นี่จ้า
ง้อ
งาม
ช่วยเจ้านี้
งามกระดอกกระเดือ
น้อมกระดอกกระเดียดนะ
เอองามโพดงามโพด เนาะงามลงไป
อ่ะพี่อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ห่อกลับไปกินบ้าง
กินเหมือนไอ้ปอบกำลัง
<laughs>
แบบคือไม่มันก็ไม่เหนียวเท่าไหร่นะ
ได้เลยไม่เอา
เสร็จ
นี่ห่อกลับบ้านเอาไว้กินกลางคืน
โอเค ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ถ้าได้ขนมจีนไปด้วยพี่เบียร์
กินพอแล้วลูกพอแล้วขนมจีนที่ร้านก็มีป้าบี
อ้าวเหรอ
เออเดี๋ยวเนี่ยกินเดี๋ยวไปเราไปตามอีกรอบหนึ่งแล้วกินกับเด็กๆที่ร้าน
เออแม่ ตำไปตำตำ ไอ้แขกเก็บโต๊ะนะลูก
กินเยอะไม่ได้ไงกลัวพุงออก เราต้องบังคับตัวเองนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวมันพุงออก
อย่าแวบสิมันขึ้นคาง
<laughs> เดี๋ยวมันพุงออกนะสู่
เพราะเวลาทำบ่อยเวลาแวบมันจะเข้าขึ้นคาง
เออเนี่ยอยากให้กินแล้วให้มันหยุดอย่างเงี้ยตลอดเลยอะ กินเหมือนปอบกำลังทำงาน
เออ
ต้องมาลอง
มาลงมาเก็บโต๊ะ
นี่เจ้าของร้านนะฝากร้านด้วยจ้า
สวัสดีค่ะฝากร้านด้วยนะคะสารพัดตำยำแซ่บจ้า
อ่ะ อยู่ตรงไหนผัวนางหล่อมาก
อยู่ติดกับร้านพี่เบียร์เลยค่ะ
ครับผมมาอุดหนุนกันได้เด้อ
ค่ะมาอุดหนุนกันได้นะคะ
แม่ค้ามีผัวหล่อมากแล้วลูกก็หล่อลูกสวย
ถ้าใส่พริกไม่เผ็ดสั่งแบบไม่ใส่พริกนะ
<laughs> ไปแล้ว